บ่มีกำลังใจใดวิเศษไปกว่าการห้กำลังใจตัวเองคำว่าที่ทรงคุณค่าคือคำว่าที่เฮาลมกับตัวเองครูสอนที่เก่งที่สุดคืออดีตที่ผิดพลาดของตัวเขาเองอดีตที่มันผ่านไปหนึ่งนาทีก็ถือว่าบ่มีความหมายอย่ากเก็บอดีตมาใส่ใจสิ่งไดที่มันควบคุมบ่ได้นั่นเฮากำลังถึกสอนให้หูจักปล่อยวางสูบลมหายใจเขาค่อยๆผ่อนออกมาปัจจุบันบ่มีอย่างเหตส่ยเขาได้ ส่วนอนาคตสิ่งใดสิเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ครสิปหู้ขอแต่ปัจจุบันมันดีให้อภัยในความผิดพลาดของตัวเองและความผิดพลาดของผู้อื่นเมื่อหนีพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่เฮาเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆข้างที่เฮาคิดได้อดีตก็คืออดีตอนาคต่บู้แต่ปัจจุบันต้องดีเริ่มใหม่เอาใหม่และตั้งใจเหตุซีวิตให้มันดีกว่าเกา่า เคยผิดพลาดมาแล้วต่อไปจะบ่มีซ้ำสองปล่อยวางวางใจอยู่